สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พาทุกท่านนะครับมา รับชมนะครับพระหลวงพ่อคูณครับ วันนี้ผมได้เช่าเป็นพระหลวงพ่อคูณรุ่นนั่งพานวัดบ้านคลองนะครับ ปี 2537 นะครับ เป็นเหรียญนั่งพานของหลวงพ่อนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะ ซึ่งวันนี้ได้เช่าเนี่ยจะเป็น เนื้อทองแดงทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวอย่างนะครับของเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ท่านใดที่ มีเหรียญแบบนี้นะครับ ตามที่ผมได้ลงไว้เนี่ยสามารถที่จะส่งมาเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่มีแล้วก็ถือว่าเป็น โชคดีของพี่ที่มีไว้นะครับสำหรับพระหลวงพ่อคูณ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นหลักหลวงพ่อคูณนะครับ นั่งพานเนี่ยนะครับ เดี๋ยว ยกตัวอย่างสักองค์หนึ่งละกันนะครับ นี่ครับ นี่นะฮะ องค์นี้ครับเป็น ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ เดิมๆนะครับแบบนี้ หลักการดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ที่ถ้าท่านใดที่มีแบบนี้นะครับแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ องค์นี้เป็นโค้ด จะอยู่ตรงด้านนี้นะครับ จะมี3โค้ดสำหรับเนื้อทองแดงก็คือโค้ดณโค้ดยาแล้วก็โค้ดณหยดน้ำโค้ดณกลม อันนี้คือโค้ดณกลมนะครับ ซึ่ง ถ้าเนื้อทองแดงจะมีตอกตรงนี้นะครับ ตอก ซ้ายหลวงพ่อซ้ายมือหลวงพ่อนะครับ ขวามือเรานะครับ ถ้าเรา มองจาก ตรงที่ผมมองเนี่ยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ ด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ที่พบเห็นเราจะเห็นบริเวณขอบเหรียญตรงบริเวณขอบเหรียญนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ จะมีลักษณะ ที่เป็นขดๆนะครับ เหมือนเราเขียนวงกลมนะครับ เหมือนเราเขียนวงกลมหลายๆวงซ้อนกันอยู่นะครับ ทับซ้อนกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักการดูนั่งพานหน้าหลังนะครับ คร่าวๆนะคร่าวๆนะครับ แล้วก็ความคมชัดของเหรียญก็ต้องดูอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็มาดูตรง ขอบข้างกันบ้างนะครับ นี่ครับ ขอบข้างเนี่ยจะเป็นตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็ฉีกขาดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัดแล้วก็ฉีกขาด ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับก็ถ้าพี่ๆนะครับที่ดูอยู่นะครับแล้วมีลักษณะ การ ที่เหมือนผมบอกไปข้างต้นเนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มนะครับที่จะเป็นพระแท้นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะเล่นไม่ยากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับใครที่มีก็รับเช่านะครับส่วนใครที่อยากจะเก็บไว้บูชาก็ยิ่งดีนะครับพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับเก็บได้ ทุกรุ่นนะครับ แต่รุ่นที่ยอดนิยมหรือว่ามีราคา การเช่าซื้อกันนะครับก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นพระหลวงพ่อคูณที่ให้ชม คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ได้เช่ามานะครับกล่าวขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญไปเปื่อยอีกสักเหรียญหนึ่งแล้วกันนะครับไหนๆก็ได้พูดแล้วนะครับ นี่ครับ เหรียญเนี่ยจะมีหลายโซนผิวนะครับก็รับเช่าตามสภาพนะครับรับเช่าตามสภาพ นี่ครับ ด้านหน้านะครับจะมีโค้ดตอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผมให้ดู ด้านข้างดีกว่าตรงนี้ไม่ได้ซีลไว้นะครับ ก็ค่อนข้างดูง่ายนะนี่ครับ เป็น แบบตัดแล้วก็มีฉีกขาดนะครับ เป็น2ขยักนั่นเองนะครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลัง นี่ครับหลักการก็ไม่ยากมากนะครับไม่ยากมาก โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะสวัสดีครับ